ถ้าคู่กันแล้วมางานที่ญี่ปุ่นงาน fan meet ใช่ไหมที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ครับผม
แฟนมีต
ก็เพิ่งจบไปครับกับคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นครับ Party Holiday ครับผมใช่ก็ก็เป็นคอนเสิร์ตที่เอ่อรวมศิลปินทั้งค่ายไปเลยครับผมเป็นคอนเสิร์ตใหญ่
เป็นไงบ้างกับงานที่แบบรวมไปทำที่ญี่ปุ่นทั้งทั้งค่ายเลย
ครับจริงๆก็เป็นคอนเสิร์ตที่ถือว่าใหญ่พอสมควรเพราะว่า hall ใหญ่มากๆครับผมเป็น hall ที่แบบมีสามชั้น แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตสามวัน
อื ม
แล้วก็ศิลปินแต่ละวันไม่เหมือนกันด้วยครับผมก็แบบเหมือนทุกคนแบบร้องกันคนละห้าเพลงก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่
อืม แฟนคลับญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างคะพี่จุง
ครับแฟนคลับญี่ปุ่นน่ารักมากเลยครับทุกคนแบบเรียบร้อยกันมาก
เออ
คือขนาดจะกรี๊ดเขาก็ยังแบบรู้สึกว่าแบบเขินที่จะกรี๊ดเลยครับ
เออ ตบมือเหรอเขาเป็นแนวแบบตบมือ
เขาลงแบบสมมติว่าถ้าเราโชว์เสร็จอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่กรี๊ดกันเขาจะอารมณ์แบบ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันทำให้เรา entertain ยากไหม
มันทำมันทำมันมันทำเออมันเออมันทำให้เราต้องปฏิบัติตัวไงที่รู้สึกว่า
เออ
คือ
เขาเขินไหม
ด้วยความที่เราไปญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยเวลาไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เหมือนแบบด้วยความที่เป็น
เออ
จี เอ็ม ที วี เนาะแบบเด็กเราก็ไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่ก็เหมือนละลายพฤติกรรมแฟนคลับทุกคนแล้ว
อืม เออ เออ
เหมือนครั้งที่แล้วแบบเหมือนเขายังไม่กล้าที่จะแบบกรี๊ดกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ครั้งนี้ก็เหมือนทุกคนเริ่มที่จะกรี๊ดกันแล้วครับผม
เออ เออ
อ่า
น่ารัก อืม
เพื่อนเพื่อนในกลุ่มทีมทีวีเป็นไงบ้างกับการกับงานครั้งนี้
ครับก็จริงๆคือทริปนี้เป็นทริปที่แปลกมากๆที่ว่าคือพวกเราเหมือนแบบทุกคนจะแยกคู่กันไปหมดเลยครับผมก็คือแบบผมก็จะไปอยู่อีกคนนึงอย่างเช่นแบบพี่กันก็อาจจะไม่อยู่กับพี่ออฟจุงก็อาจจะไม่อยู่กับดังพี่บุ๊กอาจจะไม่อยู่กับพี่พออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบแยกวันกันเพราะว่าโชว์แต่ละวันก็ไม่เหมือนกันไงโชว์แรกก็จะเป็นแบบร้องทุกคนเลยวันที่สองก็จะเป็นสายแบบเหมือนแบบพูดสาย entertain เลยแบบ
อืม ค่ะ อ่าทอล์กโชว์
อารมณ์ทอล์กโชว์แล้ววันที่สามก็จะเป็นสายเต้นครับผม
เออ เออ
ซึ่งผมก็อยู่
ใน part ไหน
เป็น part ไหน
part สามวันที่สาม
ตอนที่สาม
เต้นเลยเหรอ โชว์ stage
ใช่ใช่
อย่างนี้เราแบ่งกันยังไงเราแบ่งกันยังไงอ่ะความ
อ๋อ
อะไรนะครับ
วุ่นวายต้องแบ่ง part ขนาดไหน
จริงคือผมรู้สึกว่าทีมงานเราเก่งมากเลยนะที่มองเห็นตรงนี้ที่ว่าเออคือคนหนึงไปวันแรกคนหนึงวันสองคนวันสามก็คือวันวันที่สามผมก็จะมีแบบมีผม
เออ เออ
มีมีปอนมีพี่กันครับผมแล้วก็มีพี่บุ๊กแล้วสุดท้ายก็พี่มิกซิลครับใช่คืออยากจะบอกว่าทุกคนก็คือสายเต้นกันหมดเลย
อืม
แบบอาจจะเต้นไม่เหมือนกันเต้นหลากหลายสไตล์แต่ก็ถือว่าแบบ unique ครับผม
อืม
เราซ้อมกันเยอะไหมกว่าจะเออได้ให้ได้ขนาดนี้
เออ
จริงด้วยความที่ตารางของแต่ละคนก็แบบเหมือนแบบทุกคนแบบทำงานกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะแบบแบ่งกันซ้อมอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ถือว่าพอพอมีเวลาพอมีเวลาอยู่บ้างครับใช่สำหรับจริงสำหรับโชว์ห้าเพลงจริงแบบซ้อมประมาณอาทิตย์หนึ่งก็
อืม
ถือว่าก็ถือว่าน้อยแล้วครับ
จุงได้เที่ยวบ้างไหมลูกไปไปรอบ
พอวันพอ
เออ
เพราะว่าทุกคนก็คือเหมือนว่าทริปโชว์ก็คือบังหน้าแต่
ครับ
เออ
จริงๆก็คือไปช้อปปิ้งกันแล้วก็ไปเที่ยว
เห็นเหมือนแบบเดินเล่นเที่ยวกันเยอะเหมือนกันนะ
ครับจริงๆก็ผมไปครับจริงๆผมได้อัด vlog มาให้แฟนๆด้วย
นี่ นี่แหละ
ใช่คือแบบเหมือนตอนนั้นแบบขยันมากไม่รู้อะไรคือไม่รู้อะไรแบบมากระตุ้นก็คือแบบถ่าย
เออ
vlog แบบตลอดทางครับ
แล้วลง ลงช่องไหนลูก
ลงไปแล้วครับลงไปใน Twitter ครับ
ทวิตเตอร์อ๋อ
ใช่ใครที่อยากดู vlog ก็สามารถเข้าไป ดูเป็นคอมพิวเตอร์ได้
ไม่ทำลงยูทง YouTube เลยเหมือนคนอื่นเขา
เออเอ่อ YouTube ยังทำไม่ได้ครับใช่ก็ยังแบบยังให้แบบค่ายทำให้อยู่
อ๋อ ใครทำ
อ่า
ใช่
เออ
ไม่งั้นพี่ถามใน part ช้อปปิ้งบัตรเครดิตในมือเราสั่นมาเพราะแต่ละคนเขาก็สั่นรูดกันแบบว่า
อืม วงเงินเต็มไหมเอางี้
ครับจริงๆแล้วคนอื่นอาจจะแบบช้อปปิ้งกันเยอะอะไร
อ่าอย่างพี่เตงเงี้ยเขาก็แบบว่างงงรูด
เออ
จริงๆแล้วผมเนี่ยก็อยากจะช้อปปิ้งเหมือนกันครับแต่
ไป
เออ
แค่เหมือนแบบด้วยความที่ไปญี่ปุ่นแล้วคือหลงทาง
เสียเวลากับการหลงทางเหรอลูก
เป็นผู้ประสบภัยเหรอ
หลงทางครับแล้วก็เหมือนแต่ต่างคนต่างไม่มีเงินสดด้วยต้องแบบหาเวลาไปแลกตังค์ที่แบบไปแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็คือออกจากโรงแรมเที่ยงกว่าจะถึงชิบูย่าก็ประมาณสี่โมงครึ่งแล้วครับ
อ๋อ เออเออ โอ
อ่า
้
ก็คือเดินทางทีก็คือสี่
สี่ชั่วโมงนี้ใช้เวลาเดินทาง
อันนี้เราเดินหรือเรานั่งใต้ดิน
หลงครับ
อ๋อหลง
หลง
คือเกินสถานีไปแล้วก็ต้องกลับมาสถานี
อ๋อย้อน
อ่า
เพื่อต่ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนฝรั่งมาไทยอ่ะไปลง
ไปย้อนมาเออ
อ่า
ลงสยามไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าอ่าก็อ้อมไปอ้อมมากว่าจะถึง
ใช่ครับ
อันนี้เราไปผู้ประสบภัยกับใครไปกับใครที่หลงหลงเนี่ย
เออไปกับพี่กันครับพี่กันพี่บุ๊กน้องโฟร์แล้วก็เจมินาย
อืม ในในทริปนี้มันมีผู้นำไหมลูกอย่างเช่นแบบเอ้ยเดี๋ยวผมนำเองเป็นไกด์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หรือว่าไม่มีใครน่าจะเป็นผู้นำได้
หรือว่างงกันทุกคนเลย
คืองงกันทุกคนเลย
อ่าสบายใจ
คือ คนที่ดูจะพึ่งพาได้สุดก็น่าจะมีพี่บุ๊กครับ
ฮ่า
แล้วก็พูดได้แล้วก็เป็นมีผมครับมีพี่บุ๊กกับผมก็คือเป็นคนเปิด
เออ
map ดูตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
อ๋อ
ก็คือก็ไม่ได้เก่งมาก
อ่า
ผลลัพธ์ก็ออกมาอย่างที่เห็นก็คือถึงชิบูย่าสี่โมงครึ่ง
หมายถึงหมายถึงพี่บุ๊กนี่คือด้วย
ครับ
พี่บุ๊กนี่คือเป็นหนึ่งในคนนำ
คนนำ
ใช่พี่บุ๊กก็ถือเป็นคนนำครับผม
แต่เขาไม่ลืมโทรศัพท์ไว้ที่โตเกียวอ่ะ
เออก็ผมว่าก็คงมีผิดพลาดกันบ้างแต่คือคือวันนั้นอ่ะผมอ่ะคือผมออกก่อนจากโรงแรมแล้วแบบผมอ่ะเฮ้ยพี่บุ๊กผมไปแล้วนะผมไปแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็นึกว่าพี่เขาจะตื่นแล้ว
เออเออ เออ เออ เออ
เออ
แต่แบบผมแบบเหมือนสั่นสั่นไม่แรงพอมั้งพี่เขาไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ เออ
เออ
เขาก็เลยเหมือนแบบตื่นสายประมาณสิบห้านาทีแล้วเขาแบบเฮ้ยกระวนกระวายอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยน้องจุงออกจากห้องแล้วเหรอ
เออ อืม เออ
เฮ้ยตายแล้วทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นระหว่างนั้นตอนผมกำลังขับรถไปสนามบินอยู่
อืมอืม อืม
มีพี่ถามีแบบพวกพี่เตนั่งฟังอยู่แล้วแบบผมเปิด speak ลำโพงก่อนได้ไหม
เออ
เนี่ยพี่ถาฟังอยู่นะพี่บุ๊ก
เออ
ชิบหายแล้วอ่าก็คือแบบก็คือแบบตลกมากที่อยากถ่ายมากมาลงใน
เออ
vlog มากแต่ก็คือนั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับใช่
เออ เออ
แต่ทริปนี้เหมือนว่าไปทำงานด้วยเหมือนได้ไปพักผ่อนกันด้วยเลยนะเหมือนเฮฮาปาเฮฮากัน
รีบไป
ด้วยความที่เป็นวันที่สามอะครับก็เหมือนแบบไม่ได้แบบพักผ่อนกันขนาดนั้นอาจจะแบบทำงานตอนเช้าแล้วก็แบบไปเที่ยวครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ย
แฟนเหรอ
ซึ่งครึ่งวันของพวกเราก็คือมันก็จะหมดกับการหลงทางครับ
เออ
ใช่
ซึ่งเราจะได้เห็นภาพที่โชว์กันบ้างไหมเพราะว่าในภาพแต่ละคนก็คือเหมือนไปเที่ยวเป็นกลุ่มๆหมู่
เออใช่ภาพที่เห็น
อืม
คณะ
เหมือนเหมือนไปเที่ยวกันเลยเหมือนไม่มีภาพเลยงานเลย
ก็มีก็จริงก็มีครับจริงก็ลงโซเชียลกันค่อนข้างเยอะเลยถ้าใครอยากเห็นก็สามารถไปดูได้ใน Twitter ใน
เออ เออ ไปดูในแท็กในแฮชแท็กต่างๆเนาะ
ใช่ใน Twitter แบบ account ส่วนตัวหรือว่าใน ไอจีก็ได้ครับผมว่าน้องๆเขาลงน่าจะลงรูปกันเยอะอยู่ครับ
อืม เออ เออแต่ก็เป็นรูปเที่ยว
ใช่
ค่ะ
รูปเที่ยวใช่
ดังไปด้วยใช่ไหมทริปนี้
ใช่
คุณดังเข้าไปด้วยใช่ไหมทริปนี้คุณดังเขาเป็นไงบ้างทริปนี้
อะไรนะครับ ดังเหรอครับ
เออเขาเป็นไงบ้างทริปนี้
คือเอาจริงไหมครับคือไปด้วยกันจริงๆครับแต่แค่เหมือนแบบไปถึงปุ๊บเจอกันแค่ประมาณสิบห้านาที
ใช่มันคนละตัว
คือเจอวันแรกใช่ไหมครับ
อื อ๋อขึ้นคนละรอบ
แล้วดังอีกวันหนึ่งดังเขาต้องทำงานตอนเช้าก็เลยแบบคุยกันว่า
เออสมมติว่าดังอยู่ฝั่งฟอร์ส อันนี้อยู่ฝั่งบุ๊คคือไม่ได้โชว์ร่วมกัน
คุยกับพี่แบบพี่ฟอสกับพี่บุ๊กกันว่างั้นเรามาสลับห้องกัน
อ๋อคู่จิ้นคือแยก
ก็คือโชว์เป็นเซตๆแต่สมมติโชว์ dance โชว์เต้น
ไหม พี่ฟอสอะตื่นเจ็ดโมงดังก็ตื่นเจ็ดโมงเพราะฉะนั้นอ่ะให้ให้ดังอะไปนอนกับพี่ฟอสแล้วพี่บุ๊กก็นอนกับผมเพราะว่าจะได้แบบอีกวันหนึ่งจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน
อืมอืม
แล้วพี่ฟอสพี่บุ๊กก็จะได้ไปทำงานตอนเช้า
อืม
ทริปนี้ทริปนี้เขาเป็นไงบ้างคุณจ๋า
ทริปนี้เหรอครับ
จริง
พูดได้เลยว่าเจอกันน้อยมาก เจอกันน้อยมาก อยากจะเล่าอย่างหนึ่ง
พูดนะ
ทุกคนน่าจะเคยเห็นคลิปอยู่
อย่าพูด
จิ้นพี่หนุ่ม
ที่แบบเป็นแบบคลิปแบบทำท่านี้ใน
จะไม่แรงหรอ
TikTok อะเพื่อเปิดตาแล้วก็
อย่าพูดนะ
แล้วก็ดึงมาอะไรอย่างเงี้ยมาหอมแก้มอะฮะ
กูรู้ว่าจะพูดอะไร
ก็คือมีคนเรียกร้องเยอะมากให้ทำคลิปนี้อะไรอย่างเงี้ย
ความลับ
อืม
พี่อยากจะพี่อยากจะขิงแล้วครับคือผมไปปุ๊บใช่
ช็อกนะ
ไม่ต้องเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
ไหมเขาทำงานเสร็จประมาณสี่ทุ่มครึ่งเขาบอกว่าเพื่อนมา
เรื่องเดียวกันหรือเปล่า ที่เพิ่งเปิดข้างบอกจุด
มาทำ challenge นี้กัน
ใช่ใช่ใช่
คือปกติอ่ะผมไม่ได้แบบคาดหวังว่าเขาจะแบบเรียกร้องมาให้เราให้แบบให้มาทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่วันนั้นคือแบบเขาบอกว่าเฮ้ยเพื่อน
เอารู้ไหม
มาทำกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายกันแล้วก็ลงอย่างที่ทุกคนเห็น
อ่า นี่แหละนี่แหละจบ จบโอเค
Welcome to Star Society.